ได้ไหมครับมุม
ได้หรือยัง พร้อมหรือยัง
สองตัวสองกล้องสองตัวนี้พร้อมแล้วครับ
ครับ อ่าโอเคครับ
บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิ วะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน ซึ่งอัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เราก็ได้มาอยู่บนเขาเขาเรียกว่าภูเขาอะไรนะ
อ่าเขาจะเราะกางาครับ
ชะเราะกันอัลฮัมดุลิลลาห์ก็โดยความเหนื่อยหรือ หลายๆอย่างนะ ถ้าสุดท้ายก็เรา ก็มาได้ชมเขาเรียกบรรยากาศที่ดีอัลฮัมดุลิลลาห์
อืมอัลฮัมดุลิลละห์
สิ่งที่ถูกสร้างคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างสิ่งเหล่านั้น ซึ่งทำให้ผมนึกถึงอายะห์หนึ่งอยู่ในซูเราะห์อาลีอิมรอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อินนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎ์วะอิคติลาฟิลไลลิวันนะฮาร์ ละอายาติลิอุลิลอัลบาบ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึง ชั้นฟ้าและแผ่นดิน และกลางวันและก็กลางคืน
ครับ
ทั้งหมดนั้นเป็นเขาเรียกว่าอายาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
อายาตหมายถึงว่า ในภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
เป็นองค์การเป็นสัญญาณนะครับ
อาสัญญาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงบอกว่านั้นคือมีผู้สร้าง
ครับ
วะคติลาฟิลไลลิวันนะฮาร์ละอายาติลิอุลิลอัลบาบอุลุลอัลบาบหมายถึงอะห์ลุลอุกูลคนที่มีสติปัญญาที่ดี
อืม
ในการที่ให้เขานั้นรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ซึ่งในอายะห์เดียวกันก็คือมันมีสายรายงานหะดีษซึ่งมันยาวหะดีษของอาอิชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮาซึ่งมันเป็นหะดีษซอฮีห์อยู่ในของอิบนุฮิบบานก็เช่นกัน ก็ครั้งหนึ่งก็คือบิลาลได้ลุกขึ้นมาอาซานซุบฮ์นะ
ครับ
แล้วก็ซึ่งก่อนหน้านี้คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ลุกขึ้นละหมาดโดยปกติในช่วงกลางคืน
ศ็อลลัลลอฮุ
ในช่วงค่ำนะ
ครับ
ก็คือตะฮัจญุดหรือว่ากิยามุลไล
อ่า
ก็บิลาลก็ได้เห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมร้องไห้ แล้วก็ในด้วยการที่
อ่า
ขยันในการทำอิบาดะห์ก็เลยถามรอซูลุลลอฮ์ ว่าก็คือ ท่านขยันขนาดนี้ก็คืออัลลอฮ์ซุบฮาทั้งทั้งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อภัยแล้วอ่ะ
อืม
แต่นบีก็ตอบว่า ในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อภัยอ่ะฉันจะไม่เป็นบ่าวที่ชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือ
อืม
อันนี้หนึ่งบทเรียนที่ทำให้เรารู้ว่าในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความเมตตาให้เราแล้วก็ให้นะมัตให้เรา
ครับ
อยู่ในอัลอิสลามอยู่ในซุนนะห์อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องหนึ่งก็คือต้องชุกร
อืมอัลฮัมดุลิลละห์
และ เพิ่มด้วยความตออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่ง สองนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็อ่านอายะห์เมื่อกี้เนี่ยอินนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎ์
อืม
วะอิคติลาฟิลไลลิวันนะฮาร์ละอายาติลิอุลิลอัลบาบและนบีก็ได้กล่าวว่าวัยลุลลิมันกะรออะฮาวะลัมยะตะฟักกัรฟีฮา ก็คือหายนะ
อืม
สำหรับคนที่อ่านอายะห์นี้แล้วไม่ไม่ไม่คิดแล้วก็ไม่ไถ่ทวนในในความหมายของอายะห์
อืม
ซุบฮานัลลอฮ์หมายถึงว่าอะไร อายะห์ต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงรุบูบิยะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเนี่ยอัฟลายันซุรูนะอิลัลอิบิลกัยฟะคุลิกัตวะอิลัสสมาอิกัยฟะรุฟิอะตวะอิลัลจิบาลิกัยฟะนุซิบัตทั้งหมดเนี่ย เพื่ออะไรให้เราซุบให้เรานั้นคิด
ใคร่ครวญอืม
ใคร่ครวญว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ มีเขาเรียกว่าอำนาจและ มีความสามารถที่จะสร้างสิ่งเหล่านั้น
อืม
ซึ่งเราไม่มีอะไรเลย มนุษย์เรา ก็อยู่ภายใต้การดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นให้เราให้เรานั้นชุกูรและ ถ่อมตนไม่มีการตะกับบรอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามนุษย์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าคุลิกัลอินซานุฎออีฟะอัลลอฮฺได้สร้างมนุษย์ในสภาพที่อ่อนแอ ไม่มีอะไรเลย ต่อให้รวยหรือต่อให้มีทรัพย์สินแค่ไหนมีอำนาจแค่ไหนสุดท้ายก็ป่วยมาสักนิดนึงก็พังหมดแล้ว ทำอะไรก็ไม่ถูกแล้ว นั่นกำลังจะบอกว่า เราอยู่บนโลกนี้ เราเขาเรียกว่าภูมิใจและดีใจ
อืม
ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสำหรับคนที่ยังไม่ได้รู้จักอัลลอฮ์ยังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ย ก็คือให้เรานั้น ชวนเขาหรือดะวะห์เขามาสู่ ศาสนาที่แห่งสัจธรรมด้วย ก็ประมาณนั้นนะครับ
เชคครับแล้วเหมือน เวลาเหมือนมีคน เราเราเป็นคนชอบชอบที่จะท่องเที่ยวเราโดยโดยโดยพื้นฐานของมุสลิมเนี่ยครับ เหมือนเรามาเที่ยวเที่ยวทะเลหมอกอย่างเงี้ยครับโดยปกติแล้วคือศาสนาเนี่ยส่งเสริมเราให้เรา เรามาเที่ยวชมธรรมชาติไหมครับ
ถ้าในเชิงที่เรา การที่เราเดินทางในการแสวงหาบท ความรู้หรือบทเรียนอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าไม่ไม่ไม่ใช่จะเป็นปัญหานะเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูได้กล่าวไว้กุลซีรูฟิลอัรฎ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูให้เราจงเดินบนแผ่นดิน ในการที่แสวงหาอะไรก็ได้ที่มันเพิ่มอีหม่านของเรา
อืมครับ
แสวงหาอะไรที่มันมันสามารถที่ช่วยให้เราเพิ่มอีหม่านไม่ใช่การที่ท่องเที่ยวด้วยเสียเงินแล้วก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยหรือไปสถานที่ที่เป็นมะซียะห์ที่เป็น ไม่ได้ช่วยเพิ่มอีหม่านของเราอ่ะ
อืม
อันนี้ก็ไม่ส่งเสริม
ครับ
คือในศาสนาก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าให้เรานั้น เนียดให้ดีแล้วก็ต้องหาสถานที่ที่มันปลอดภัยจากฟิตนะห์
อืม
ครับ
เพราะมันมันอ่า เวลาบางคนไปเที่ยวใช่ไหมครับเราไปเที่ยวในสถานที่ที่มีความยิ่งใหญ่บางคนจะรู้สึกว่าพอเราได้ไปแล้ว เขารู้สึกว่าเขาใหญ่เขาแบบเป็นไม่กี่คนที่ได้ไปแต่บางคนพอไปแล้วอัลลอฮ์ให้ฮิดายะห์เขาโดยการที่เขารู้สึกว่าไปแล้วเขาตัวเล็กเขาเห็นทุกอย่างธรรมชาติแล้วเขารู้สึกเขาตัวเล็ก
อืม อืม
ใช่
อัลฮัมดุลิลละห์
หมายถึงว่ารู้สึกว่าเห็นความ ยิ่งใหญ่ที่
ยิ่งใหญ่ของธรรมชาติความสูงของภูเขาความน่ากลัวทำอันตรายความอะไรแล้วรู้สึกว่ามนุษย์นี่ตัวเล็ก
อืม
นอกเหนือจากสิ่งที่เชคได้พูดถึงเมื่อกี้ครับ ว่าสิ่งที่เราควรระวังก็คือว่า เราไม่ไม่ควรที่จะไปสิ่งที่สถานที่ที่เป็น
มัสยิด
แหล่งของมักซิยะห์ใช่ไหมครับทีนี้อยากจะถามว่ามี
อ่า
ดูอาบทไหนบ้างครับที่ส่งเสริมเวลาเราเดินป่าอย่างเงี้ยมีบทเฉพาะไหมครับว่าเราควรดูอาบทนี้บทนี้ ท่องไปในป่า
ก็ส่วนใหญ่คือมันจะเป็นเขาเรียกว่าอาอูซุบิกะลิมะติลลาฮิตามะติมินชัรริมา
อืม อยู่ในอัสการ์อืม
คอลัก เป็นการอัซการคือ ก็
เอาไปเลย
คือก็คือเนี่ยเวลาเขาในป่าอะไรนั้นจะได้พวกชัยฏอนหรือจินอะไรหรือสิ่งอะไรก็ตามที่ไม่ไม่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนได้ อ่า หมายถึงว่าไม่ไม่ไม่มากวนเราหรือว่าอะไรนะคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีสอนเราในดุอา
อืมเช็ค
อืม
เหมือนในปกติถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจว่าเราจะไปท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งซึ่ง อาจจะเป็นสถานที่ที่เขาใช้คำว่ามันเป็นที่ที่ไม่คนไม่ค่อยเข้าไป อ่าแต่ว่ามันอาจจะมีความสวยงามของธรรมชาติแต่ เราอาจจะได้ยินว่ามันอาจจะเคยเป็นที่อยู่ของจินเนี่ยเราควรที่จะเข้าไปไหมครับหรือว่าควรจะ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมัน
คือถ้าเป็นแหล่งของยินหมายถึงว่ายินอยู่หรือว่ายังไงหรือไม่เข้าใจ
เหมือนสมมติว่าเป็นสถานที่ที่เป็นจุดท่องเที่ยวแต่เป็นจุดที่คนชอบไปนอนกลางคืนแล้วได้เจอเรื่องแปลกๆกันไงครับ
มีประวัติเกี่ยวกับยินนะครับ
อ่า
ก็คือด้วยพื้นฐานของศาสนาเนี่ยไม่ให้เรา ไปกวนสถานที่ของมัน
อืม
ก็คือไม่ส่งเสริมให้เราไปไปทำอะไรของมันก็คือเวลาเราไปกวนมันอ่ะอยู่ดีๆไปกวนอ่ะก็คือเรามันมันก็เล่นกลับไง
อืม
ซึ่งมันมีในในประวัติของซอฮาบะห์
อืม
แล้วก็ ในหลักการก็คือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ห้ามในใน
ส
สุนนะนบีดาวูดนะ
ครับ
ประมาณว่าก็คือนบีห้ามไม่ให้เราฉี่บนเขาเรียกหลุมอ่ะที่มันเป็นหลุมๆเนี่ยเพราะว่าบอกว่านั่นเป็นสถานที่ของยิน
อืม อืม
อ่าอยู่ดีๆก็ไปฉี่แล้วก็อยู่ดีๆไปทำร้ายอันนั้นอันก็ศาสนาไม่ส่งเสริม
อืม
ต่อให้คือถ้าเราถ้าเป็นเราอ่ะ
ครับ
อยู่ดีๆมีคนอื่นมามากวนมันก็ อดทนไม่ได้นะ
อืม
มันก็เป็นมัคลุกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างนะ
ครับ
ก็คือ เขาเรียกว่า แต่ละคนก็คือ
มีอารมณ์เหมือนกันอ่าครับ
อ่า <coughs> แล้วก็ผมก็ไม่ยุ่งไปไม่ไปยุ่งเขาเขาก็
ไม่ยุ่งเราอ่าครับ
มาไม่ยุ่งเราใช่ อืม
ถ้าสมมติไอ้ทางเส้นนั้นเราเราเราที่ที่เราจะไปครับมันต้องผ่านที่ที่เขาอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เนียดไปไปรบกวนเขาไปลบหลู่เขาไม่เป็นไร
ก็ก็ไม่เป็นไรก็อ่านดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเมื่อกี้แล้วก็เดินผ่านไปไม่มีปัญหาอินชาอัลลอฮ์ มันก็เป็นมัคลุกอย่าไปกลัว เป็นมัคลุกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง อืม
เพราะว่าเชื่อว่านักเดินทางหลายๆคนที่เป็นมุสลิมนะมันต้องมีประสบการณ์อย่างนี้อยู่แล้วผมเชื่อนะเพราะว่าทุกทีมจะมียินอยู่ไง
ใช่ ใช่ อืม
แต่ถ้าเรามีความรู้ชุดนี้อินชาอัลลอฮ์ก็คงเป็นประโยชน์กับพี่น้องเราทุกคน
อืม
ครับนั่นก็คือให้เราหนึ่งก็คือ
อืม
อ่านอัซการ์หรือดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนไว้
ครับ
อืมสอนไว้แล้วก็อย่าไปกวนสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าดูแล้ว มันเป็นสถานที่ของมันนะอย่าไปกวนอืม ไม่ใช่ว่าเรากลัวหรือบูชาอะไรมันไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นการที่เรา เอ่อมันก็เป็นมัคลุกที่อัลลอฮ์สร้างมานะ
อืม
อ่า ก็ไม่ได้ไปกวนอะไร
ครับฝากอาจารย์ในแพทย์สักเรื่องหนึ่งได้ไหมครับให้กับ พี่น้องซาลาฟีเราที่เอาเป็นพี่น้องซาลาฟีที่ชอบท่องเที่ยวในที่ธรรมชาติเนาะ แล้วรู้สึกว่าเหมือนการท่องเที่ยวของเราอยากจะให้เราเพิ่มพูนอีหม่านขึ้น ฝากอาจารย์มีข้อเสนอแนะอะไรให้กับ
หรือคำนะซีฮัตก็ได้ครับอาจารย์
อ่าคำแนะนำก็ได้ครับ
ก็คือเหมือนที่ผมไปเมื่อกี้แหละให้เรานั้นดูในธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างและนึกถึงอัลลอฮฺนึกถึงรูบียะห์นึกถึง ความก็เรียกว่าความสามารถในการ
ในการสร้าง
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บริหารจักรวาลเนี่ยนะทั้งหมด
อืมครับ
ให้เรานึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็นึกถึง เนืมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ พออัลลอฮฺซุบฮานะฮูได้กล่าวไว้ วะอินตะอุดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮาถ้าเราจะนับเนืมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานับนับไม่ทั่ว
อืม
มันมากมาย เพราะฉะนั้น ให้เรานึกตรงนี้ให้มากที่สุด และชุกูรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการชุกูรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็เท่าที่เรารู้กันนะนะนักวิชาการก็แบ่งเป็นสามเงื่อนไขก็คือหนึ่งชุกูรด้วยใจของเรา
อืม
สองชุกูรด้วยลิ้นของเราและการกระทำการกระทำหมายถึงว่าการที่เราตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้สุขภาพให้เราแข็งแรงดีเราก็ต้องใช้สุขภาพในการที่ตออัตต่ออัลลอฮฺ
อืม
ไม่ใช่ทำลายสุขภาพด้วยการที่กินเหล้าหรือ ไปทำมะซียะห์หรืออะไรก็ตาม
อืม
แต่ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบเงินให้เราเราก็ต้องใช้เงินในการตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบริจาคหรือช่วยเหลือศาสนานั่นก็การชุกูรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ในการที่เราเอาสุขภาพหรือเนืมะที่อัลลอฮฺมอบให้เรานั้นไปใช้ในสิ่งที่ละเมิดต่ออัลลอฮฺ เท่ากับกุฟรุเนืมะ
อืม
เท่ากับ
เนี่ย
ปฏิเสธเนืมะแต่โอเคแหละปฏิเสธเนืมะคือมันมี บางบางประเภททำให้ตกศาสนาบางประเภทไม่ได้ตกศาสนาแต่มันเป็นบาป
อืม
ก็ว่ากันครับ
ทำอะไร
แต่ว่าเมื่อกี้ได้บทเรียนก็คือ เดินมาเมื่อกี้เหนื่อยมากนะ ผมมาถึงข้างบนก็หายหมดเลย
อืม
ไอ้ความที่เราเหนื่อยเดินมาเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อความสวยงามตรงเนี้ย แสดงว่าถ้าคนคนหนึ่งเนี่ย เขามีความศรัทธาจริงและมีความที่อยากจะเข้าสวรรค์จริงๆมัน
อืม
มันไม่เหนื่อยในการที่ต่ออาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและ
อืม
ไม่เหนื่อยต่อการอดทนในบททดสอบนะผมว่า
อืมทำอะไร
คือขนาดดุนยาเนี่ยอาจารย์นี่คือเรามองเห็นสวยขนาดนี้แล้วอาคิเราะห์จะขนาดไหนสวรรค์ของอัลลอฮ์
อืม ใช่
เป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะอาจารย์
ผมว่าผมว่ามันต้องมันต้องมันต้องฝึกอ่ะคือมันผมพูดได้แต่ว่า
อืม
ทำจริงอ่ะมันมันได้ไหมเนี่ยมันต้องมามาสอบกัน
อืม อืม
มามาทายทวนกัน ใช่คือจะบอกว่านั่นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูฟะอินนะมะอัลอุสริยุสรัน คือสิ่งที่มันยากหลังจากนั้นก็คือมันง่ายได้แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เพราะฉะนั้นจะให้อยากจะให้กำลังใจต่อคนที่เจอบททดสอบ
อืมครับ อืม
อดทนไว้คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ทางออกแน่นอน
อืม
แน่นอนสักวันหนึ่งหรือคนที่แสวงหาความรู้ที่ยังเจออุปสรรคเจอแต่สักวันหนึ่งอินชาอัลลอฮฺเราก็จะได้ความสุขจะรับความสุขแน่นอน
อืม
เหมือนที่เราขึ้นเขาตอนนี้เหนื่อยนะเมื่อกี้นะ
ทำอะไร เหนื่อย
ผมมาถึงก็อัลฮัมดุลิลละห์หายหมดเลย
อืมทำอะไร
อืม นั่นแหละคือมันมันมันจะก็มีสายรายงานที่บอกทำไมในเมื่อในเมื่อชาวสวรรค์ได้เขาสวรรค์อ่ะเคยได้ยินไหม
เหนื่อยเลยลืมเลย
อ่าลืมหมดเลยว่าบททดสอบที่เคยเจอเขาลืมหมดเลยว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามเขาบอกว่าผมไม่เคยเจอบททดสอบไม่ไม่เคยเจอความลำบากเลย
อืม อืม
เขาสาเขาสาบานต่ออัลเลาะห์ด้วยซ้ำนะ
ใช่สาบานต่ออัลลอฮฺทำไมอ่ะด้วยความที่เขามีความสุขอ่ะ
อืม
อืม
อ่าแต่ชาวนรกอ่ะ
ลืมเลย อ่าเขาก็สาบานเหมือนกัน
เขาก็สาบานเหมือนกัน ตอนที่เขานรก เขาก็บอกว่าผมไม่ไม่เคยไม่ไม่เคยอยู่กับความสนุกเลย
อืม
เพราะว่าทางทางที่ในดุนยาใช้ชีวิตเต็มที่นะแต่เวลาอยู่นรกก็คือมันก็ลืมหมดเลย
อืม อืม
นะอูซุบิลละห์
เอาสิละ
ก็นั่นเป็นให้ขอความให้เขาเรียกว่ามันเป็น ข้อคิดนะให้เราแล้วก็ทุกคนใช่
อืม
ก็ ประมาณนั้นครับ
ครับ
หมดนะไม่มีนะ
ไม่มีแล้ว
จบสวย
ครับ